สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ชาวราศีพิจิกทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้การงานและการเงินของท่านนั้นจะเป็นยังไงบ้างมีอุปสรรคและติดขัดมีปัญหาไหมถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมาจริงท่านจะแก้ไขได้ด้วยตัวของท่านเองหรือว่าจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยหรือแก้ไขได้หรือเปล่านะคะแล้วการเงินของท่านเป็นยังไงบ้างโชคลาภมาจากไหนมารับฟังกันได้เลยค่ะก่อนอื่นเรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะชาวราศีพิจิกช่วงนี้ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะและจะมีการเดินทางระยะสั้นๆบ่อยขึ้นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อนายหน้าพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีการติดต่อซื้อขายกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นจะมีการพูดคุยกับลูกค้าบ่อยขึ้น ท่านใดที่ทำงานประจำเป็นช่วงที่งานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งนะคะงานเก่าจบไปงานใหม่จะเข้ามาบางท่านจะมี งานจ็อบงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำด้วยท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำช่วงนี้เหนื่อยคูณสองคูณสามกันเลยทีเดียวเพราะว่างาน งานพิเศษที่เข้ามานะคะจะเป็นมาในจะเป็นงานที่เข้ามาในลักษณะมีปัญหาหรือไม่ก็จะเข้ามาในลักษณะที่ว่ามาแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกำหนดเวลามาเช้า ต้องการเย็นอะไรประมาณนี้ฉะนั้นขอให้ท่านเตรียมวางแผนการทำงานให้ดีๆนะคะสำหรับท่านใดที่ทำอะไรที่หลากหลายอย่างมีงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยหน่อยนะชีวิตจะแต่งกับงานไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกับใครท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางพ่อค้าแม่ขายนะคะช่วงนี้จะมีการเดินทางเป็นระยะระยะท่านใดที่ กำลังพูดคุยผลประโยชน์หรือว่าตกลงธุรกิจดีลงานอยู่จะได้รับข่าวดีนะคะจะมีข่าวดีเกิดขึ้นและต่อมาค่ะจะมีคนคอยช่วยเหลือในวันที่ท่านมีปัญหาหรือแม้แต่ ถ้าท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือฉะนั้นช่วงนี้นะคะถ้าท่านใดที่ทำงานประจำถ้างานยุ่งงานเยอะงานไหนที่ท่านโยนให้คนอื่นช่วยทำได้ท่านไหว้วานใครได้ท่านไว้ใจใครก็ มอบหมายงานบางอย่างให้เขาช่วยทำนะคะงานไหนที่ไม่สำคัญให้คนอื่นทำแทนได้ให้ท่านแบ่งงานไปให้คนอื่นช่วยทำไม่เช่นนั้นแล้วท่านเหนื่อยน่าดูนะช่วงนี้เพราะว่าบางครั้งงานบางอย่างที่เข้ามานะคะมันจะมาพร้อมกับปัญหาแต่ข้อดีก็คือว่าทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าปัญหาจะเกี่ยวกับอะไรก็ตามท่านจะแก้ไขได้นะคะมีดวงได้รับข่าวดีรอคอย ข่าวอะไรก็ตามข่าวนั้นจะเข้ามาในช่วงนี้เลย นะคะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นท่านจะได้ไปยังสถานที่แปลกหูแปลกตาจะได้สัมผัสกับบรรยากาศแปลกใหม่จะได้คุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆนะคะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้างนะในเรื่องของการทำงานอาจจะด้วยความที่ว่างานยุ่งงานเยอะหรือว่า อารมณ์เหมือนโดนพี่ผู้ใหญ่กลั่นแกล้งงานสบายให้คนอื่นทำแต่งานที่เข้ามาหาท่านมักจะเป็นงานที่มาพร้อมกับปัญหาหรือเป็นงานยากงานหินอาจจะมีการน้อยอกน้อยใจผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้างนะคะ อารมณ์ของท่านจะเป็นแบบนี้และต่อมาอยากจะขอเตือนนิดนึงช่วงนี้ท่านมักจะเจอคนที่อารมณ์ที่ไม่ค่อยจะดีนะคะคือหงุดหงิดหัวร้อนมีคนท่านมักจะเจอกับคนที่พูดจาไม่ดีหรือไม่ก็ทำพฤติกรรมไม่ค่อยน่ารักใส่ท่านและ ตัวท่านเองบางวันก็เป็นคนที่เงียบแต่บางวันก็พร้อมที่จะปะทะฉะนั้นท่านจะต้องใจเย็นและควบคุมอารมณ์ให้ได้ อะไรก็ตามที่ปล่อยผ่านได้ให้ปล่อยผ่านไปเลยอย่าเก็บมาใส่ใจช่วงนี้การทำงานของท่านมีปัญหาอยู่บ้างแต่ทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ผลงานดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชมเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ และเพื่อนร่วมงานนะคะปัญหามีเป็นปัญหาเล็กน้อยด้านการเงินของท่านการเงินของท่านในช่วงนี้ท่านมีดวงได้เงินพิเศษนะคะบางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง มีเงินเข้ามาเรื่อยๆสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือรับ ท่านใดที่ ทำงานอิสระนะคะพี่วินพี่แท็กซี่ต่างๆช่วงนี้การเงินของท่านถือว่าเข้ามาดีลูกค้าจะเข้ามาใช้บริการท่าน เป็นระยะระยะคือจะไม่มีวันเงียบเหงาจะไม่มีวันบ่นว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ลูกค้าน้อยจังนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายนะช่วงนี้บางวันท่านจะได้ออเดอร์แบบฟลุกๆด้วยนะสมมุติถ้าท่านขาย อาหารตามสั่งอืมอยู่ๆก็มีลูกค้ามาสั่งข้าวกล่องทีละสิบกล่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในเรื่องเงินเงินทองทองมีดวงได้สิ่งของที่ท่านอยากได้จะได้ไปยังสถานที่ที่ท่านอยากไปนะคะถ้าตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามอาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือไม่ก็เครื่องประดับเล็กๆน้อยๆเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าท่านจะได้ซื้อนะคะและท่านจะได้ไปยังสถานที่ที่อยากไปจะมีจะได้เดินทางท่องเที่ยวได้ใช้ชีวิตอิสระในบางช่วงบางจังหวะนะคะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ จริงจังกับการทำงานสำหรับวันทำงาน แต่พอวันหยุดนี่ ช่วงนี้ท่านบางท่านนี่จะหาทางออกต่างจังหวัดเลยนะ ท่านจะใช้วิธีเที่ยว one day trip อะไรก็ว่าไป แต่ช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ เป็นช่วงที่ท่านได้พักผ่อน ได้ใช้จ่ายเงินในส่วนที่ท่านอยากจะใช้จ่าย มีรายรับพิเศษเกิดขึ้น แต่ว่ารายรับพิเศษที่เข้ามาจะมาจากงานนะคะ ถ้าท่านใดที่กำลังคาดหวังเงินจากส่วนใดก็ตาม หรือว่ากำลังลุ้นเงินจากส่วนใดก็ตาม รอเงินจากส่วนใดก็ตาม ท่านจะได้เงินนั้นมาในช่วงระยะเวลานี้ล่ะค่ะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ เงินบางอย่าง ที่ท่านกำลังวิตกกังวลใจกลัวไม่ได้ กลัวคือไม่มีความชัดเจน ช่วงนี้กลุ้มใจมากๆ จะได้ทันตรงตามกำหนดเวลาไหม เงินเดือนออกตรงไหม เป็นนั้นว่าท่านจะได้เงินตรงตามกำหนดเวลาที่ท่านควรจะได้ ถ้ามีการเลทเลื่อนบ้างก็จะนิดๆหน่อยๆ แต่ท่านจะได้มาในที่สุดนะคะ ค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกเลยค่ะ หมดเงินไปกับการท่องเที่ยวซื้อของที่ อยากจะได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ ชาวราศีพิจิกช่วงนี้ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ถ้าท่านอยากได้เงินหรือว่าท่านมีความคิดว่าอยากจะขอกู้ขอยืมหรือว่าอยากจะทำอะไรก็ตามเพื่อที่จะได้เงินมา แต่ว่าเป็นสิ่งที่ใช้ความสามารถทำเลยค่ะ ช่วงนี้ท่านจะได้มานะคะ แต่ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แม้แต่ท่านใดที่เป็นนักลงทุน ท่านก็ต้องจับตาการลงทุนให้ดีๆนะคะ ข้อดีนะ ถ้าท่านติดขัดมีปัญหาท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ อาจจะเป็นคู่ครองหรือว่าเพื่อนสนิท หรือคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ การเงินยังไงก็มีให้ใช้จ่ายอย่างคล่องมือ แต่ก็ไม่อยากให้ท่านประมาทด้านการใช้เงิน เพราะว่าช่วงนี้ท่านก็ค่อนข้างที่จะใช้จ่ายตามใจตัวเองพอสมควรไม่ค่อยที่จะคิดมากเรื่องการใช้เงินนะคะ ฉะนั้นขอให้ท่านระวังการใช้เงิน ระวังการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโชคลาภ แต่ว่าโชคลาภจะมาจากงานหรือว่าจะมาจากเงินเท่านั้นเองนะคะ เป็นอันว่าถ้ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน ท่านจะแก้ไขได้นะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ